Uh, hello everybody, um, uh, my name is Narayan Keita and this is my brother Michael Keita. We are here at Pulangka and we are going to do a fun fly with uh, the rest of the group. Uh, I've been flying only for three months now, so I don't have much experience, so I like look forward to flying over here. And uh, I came here last year in two thousand ten for the competition just to see, because my brother was flying. And uh, it was a really good, really good time last year. We camped over here for at least five days.
As you can see, there's dust everywhere.
And today there's good weather, so I hope like we can have a good flight today over here.
We're going through thick jungle.
What do you think about Pulangka?
Pulangka is really beautiful. It's uh, I love going to mountains where like there's just nature around. So here it's around one thousand seven hundred meters high, so it's good we can fly for a long time before we land. That's what's really good.
Thank you.
Hi everyone, my name is Michael. I, I'm the big brother of Mister Narayan, whom you just talked to. Uh, I'm not a paraglider, but I'm just, uh, you could say I'm very beginner. I have just learned the ground practice. Uh, today uh, I'll be just going to, uh, to watch my brothers fly and uh, enjoy the, uh, the nature and enjoy the camping and stuff. So anyway, uh, I wish, I wish everyone who uh, has a paragliding experience a wonderful life, and uh, it's, uh, it's a wonderful sport. Thank you.
Okay, thank
ครับสวัสดีครับ วันนี้สารสนเทศนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับ ก็ได้เดินทางมาที่อำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ ที่นี่ตำบลผาช้างน้อยนะครับ และที่ผมยืนอยู่นี้ก็เป็น ยอดเขาภูลังกานะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับของจังหวัดพะเยาและของประเทศไทยด้วยนะครับ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ นะฮะ วันนี้มีกิจกรรมที่สำคัญที่จังหวัดพะเยาได้เกิดขึ้นที่ที่นี่นะครับที่ยอดดอยภูลังกานี่ครับก็คือการแข่งขันร่มร่อน นะครับ ซึ่งทางชมรม การแข่งขันร่มร่อนนะครับของประเทศไทยนะครับ ได้มาดำเนินการแข่งขันที่นี่ ก็มีนักกีฬา ร่มร่อนนะครับ มาจากทั่วประเทศนะครับรวมทั้งชาวต่างชาติด้วยครับ ผมว่าเราไปชมการแข่งขันร่มร่อนนะครับ ที่ยอดภูลังกากันเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจชาคริตแบบแผนนะครับ เป็นฝ่ายเทคนิคของสมาคมกีฬาทางอากาศ และการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ วันนี้จะมีการมีกิจกรรมการบินของ นักกีฬา ร่มร่อนในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ที่ภูลังกาสืบเนื่องมาจาก ปีที่แล้วนะครับ ต่อเนื่องจากปีที่แล้ว ซึ่งมีการแข่งขันชิงแชมป์นานาชาติขึ้น ส่วนปีนี้นะครับเป็นการเตรียมพร้อมของนักกีฬาไทย นะครับ เตรียมพร้อมใน ในการแข่งขันซีเกมที่ประเทศอินโดนีเซีย นะครับ ก็ เราก็ จัดทีม นะครับ ทีมนักกีฬาของของประเทศไทยเนี่ย มาฝึกซ้อมกันที่ ภูลังกา นะครับ โดยโดยเราก็จะมี กิจกรรมนิดหน่อยโดยการมีการแข่งขันกันนะครับ มีถ้วยรางวัล
เจ้าหน้าที่ landing ต้องจัดเป้านะครับ
นะครับ
แล้วก็กรวยลม
โอเคครับ
แล้วก็ถุงนี้อีกถุงหนึ่งนะครับ
พี่ครับกีฬาร่มร่อนนี่เป็นกีฬาที่เป็นไงบ้างครับเสี่ยงอันตรายหรือว่าเป็นไงบ้างครับต้องฝึกฝนยังไงบ้าง
เอ่อถ้าฝึกฝนอย่างถูกต้อง นะครับ มันจะไม่มีอันตรายเกิดขึ้น ถ้าเราคิดว่าเราจะบินแล้วเกิดอันตราย เราก็ควรจะยุติการบิน นะครับ เช่นลมแรง มีฝนฟ้าคะนอง อย่างเงี้ย นะครับ ควรจะหยุดการบิน ก็จะไม่เกิดอันตราย นะครับ กีฬาทุกอย่างเนี่ย extreme เนี่ยเป็นกีฬาอันตรายทั้งนั้น นะครับ ไม่ว่าเจ็ตสกีหรือมอเตอร์ครอสนะครับ อันตรายทั้งหมด รวมทั้งร่มร่อนร่มบินนะครับ แต่เราจะเล่นยังไง เลือกเล่นยังไงให้ปลอดภัย นั่นนะครับ
แล้วการฝึกฝนนี่จะใช้เวลานานไหมครับกว่าสามารถจะทดลองจริงได้
การฝึกฝนใช้เวลานานไหม ใช้เวลาประมาณนะ ต่อเนื่อง สิบ วัน นะครับ โดยประมาณเนี้ย ฝึกหนักหน่อย สิบ วัน นะครับ แล้วก็ หลังจาก สิบ วันแล้วก็จะต้องมามาบินกับครูฝึก ก็บินกับบินสองที่นั่ง อย่างเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ บินสองที่นั่ง เพื่อทำความคุ้นเคยในอากาศจริงก่อน ในสถานที่จริงก่อน นะครับ ครูฝึกก็จะสอนว่า คุณจะบินยังไงในห้วงอากาศอย่างเงี้ย นะครับ คุณจะต้องทำยังไงบ้าง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบไหน ดึงลึกไหม ทดสอนการใช้สาย control ในอากาศแล้วก็ถึงจะ ปล่อยบินจริง นะครับการปล่อยบินจริงก็ก็จะใช้เขาที่ มีขนาดเล็กนะไม่สูงมากนะครับ
ครับในมีนักกีฬาในในในไทยเนี่ยมีมีประมาณเท่าไหร่ครับ
นักกีฬาประเภทนี้นะครับ เอ่อถ้ารวมทั้งร่มบินด้วยก็มีเป็นพันสองพันนะ นะครับแต่ถ้าเป็นร่มร่อนอย่างเดียวเนี่ย ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะสองสามร้อยคน นะที่เล่นกีฬาประเภทนี้อยู่ นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปลายฟ้าค่ะ มาจากจังหวัดนนท์ค่ะ อยู่ชมรมกีฬาทางอากาศจังหวัดนนทบุรีค่ะ
บินมากี่ครั้ง
บินมาห้าสิบได้ค่ะ
ห้าสิบครั้งใช้เวลาฝึกฝนนานไหมครับ
สามปีค่ะ ค่ะ ตั้งแต่ป หก
นะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มสอง
วันนี้ จะบินระยะระยะทางไกลไหม
ประมาณสิบห้ากิโลอะค่ะ
สิบห้ากิโลขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไป ไปไปโชว์โชว์ใจเย็นใจเย็นคลิปอ่อนๆคลิปอ่อนๆโชว์โชว์ไว้ไป พยายามเกี่ยว speed bar เกี่ยว speed bar ไป ไปเกี่ยว speed bar ดึง control ซ้าย ถามดูว่าได้ยินไหมพี่
เวทน้ำหนักเอา ขวาขวาออกไป
ครับสถานที่เที่ยวแห่งนี้นะครับคือยอดภูลังกานะครับก็มี ไฮไลท์ที่สำคัญก็คือว่าท่านสามารถ มาพักค้างแรมที่ยอดภูลังกาได้แล้วก็ท่านสามารถชมพระอาทิตย์ ขึ้นกลางท้องฟ้าสวยงามมากแล้วก็โดยเฉพาะตอนเย็นท่านก็สามารถชมธรรมชาตินะครับพระอาทิตย์ ตกกลางท้องฟ้า อันนี้สุดยอดเลยครับทะเลหมอกที่นี่ ไม่แพ้ที่อื่นทีเดียวนะครับ
Very good.
Omega Seven ไปแล้ว
เก่งนะคิดเนี่ย
ไม่ยาก
เร็ว
ก็ first flight ปีที่แล้ว
ลมได้นะ อ่า ไปลมได้ลมได้แต่ต้องกลางตรงนี้ นะ
I have you have a good day today.
Okay, thank you. Thank you very much.
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านหัวหน้าศูนย์พัฒนาโครงการปังค่านะครับที่อำนวยความสะดวกแก่กับยานพาหนะการเดินทางขึ้นมาสู่ยอดภูลังกานี้ครับและขอขอบคุณทางทีมงานของท่านนะครับที่อำนวยความสะดวกให้ข้อมูลนะครับในการทำจะทำสารสนเทศครั้งนี้นะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาก็ขอกราบขอบคุณไว้ที่นี่ณโอกาสนี้ไว้อย่างสูงนะครับโอกาสหน้าขอเชิญทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่อำเภอปงตำบลผาช้างน้อยนะครับที่ภูลังกานะครับขอบคุณครับ
เก็บไปเก็บไป เก็บไปเก็บเก็บ ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นดี ดีดีดี ดีใจเย็น
ปลอดภัยแล้วครับโอเคเลยพี่จุด
<laughs>